ผมกราบสวัสดีครับพี่ๆนาๆนะครับกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ นะครับแบบนี้นะครับส่องไปเรื่อยนะครับจะพามาชมเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อดำอีกหนึ่งเหรียญนะครับผม แต่ว่าเหรียญนี้จะ เป็นเหรียญเล็กกว่า อันนี้นะครับ นะครับ วันนั้นเราส่องเหรียญนี้ครับวันนี้เราจะส่องนี่ครับองค์สีเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมพร้อมกันเลยนะครับ เป็นยังไงนะครับ สีเหลืองครับ นี่ครับ ยังคงความงดงามเหมือนเดิมครับเดี๋ยวให้ภาพบรรยายไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะส่องให้แล้วก็ ติชมกันได้ครับ นะติชมกันได้ครับ คมครับคมกริบครับอันนี้ สวยครับ พอท่านอาจารย์เอียดนะครับพอท่านอาจารย์เอียดดำนะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญแบบอืม เหรียญทำมาใหม่นะครับปีห้าแปดนะครับผม เหรียญปีห้าแปดครับ นี่ครับหัดตองไปเรื่อยครับ ดูเหรียญแท้ชินตาครับผม เหรียญปีห้าแปดนะครับ กระไหลทองครับ ถือว่าไหลทองครับ ชมด้านหลังครับ ครบรอบ นะครับ สิบสองปีสลาพ่อท่านเอียดดำนะครับ สวยงามครับนี่ครับ ปีห้าแปดครับ ได้สองถนัดถนัดครับนะครับ นะครับ นี่ครับ คมชัดครับ ชมด้านข้างครับ ไงมาครับสวยไหมครับ พี่นานาครับ เป็นเกจิดังนะครับสายใต้นะครับหลวงพ่อดำครับ เกจิสายใต้ ครับสายอ้อนะครับ เขาอ้อครับเขาอ้อตานตัวครับ ฝึกดูความคมชัดของเหรียญนะครับ ทีนี้เราก็ไป หาดูเหรียญ ที่ว่าดังๆนะครับที่เขาเล่นกันนะครับก็ได้นะครับก็เหมือนกันครับเราก็ดูจากตรงนี้นะก่อนครับ ฝึกดูไปเรื่อยครับ ผิวกะไหล่ทอง นะครับยุคใหม่ครับกะไหล่ทองยุคใหม่ กับกะไหล่ทองยุคเก่าก็ต่างกันนะครับ ก็ฝึกดูไปเรื่อยๆครับ ครับสิบสี่กรกฎาคมครับ สี่กรกฎาคมห้าแปด ก็เช่นเคยครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับผม เดี๋ยวเราทางเรามีอะไรใหม่ๆจะนำเสนอนะครับ จะนำมาเสนอให้ชมอีกนะครับ ภาพยังสวยอยู่นะครับ เหรียญภาคใต้นะครับเหรียญภาคใต้สวยๆครับ คนแกะนี่แกะบล็อกได้ครับหน้าตา เหมือนท่านมากนะครับแกะบล็อกหน้าตาได้เหมือนมากเลยครับ แกะแบบมีชีวิตครับ แกะได้สวยครับ เหมือนท่านมีชีวิตอยู่จริงๆนะครับ นี่ครับ ดูครับ ความคมชัดนะครับ กับที่เหรียญที่ เหรียญเก๊นะครับกับเหรียญเก๊นะครับเราลองมาดูกันนะครับ มาเปรียบเทียบกันนะครับ นี่นะครับ ดูความคมชัดครับของเหรียญแท้ครับ แต่มาดูเหรียญเก๊ครับ ไม่มีรายละเอียดอะไรเลยครับ ครับเบอร์นะครับ นี่ครับ ชัดครับ แต่มาดูนี่ครับ นะครับ ถอดถอดออกมาไม่ติดนะครับ เสียชีพนะครับอย่าเสียตันนะครับเห็นไหมครับไม่ติดนะครับ ถอดออกมาไม่ค่อยติดครับ ก็ยังเก๊ห่างครับ เก๊ห่างอยู่ครับ ครับนี่นะครับนี่ครับเหรียญแท้เขาก็ติดเขาครับ คมครับ ดูเหรียญเก๊ครับ นะครับ อนุสรณ์นะครับออ่างก็หายหายนะครับซอเสือก็ยังหายนะครับนี่ครับ นะครับยิ่งนะครับเสียชีพอย่าเสียตัดนะครับเห็นไหมครับ ซอสูงซอเสืออะไรหายหมดครับ ถอดไม่ติดครับติดหลวงพ่อคูณครับ ถอดออกยังไงก็ไม่ติดครับเดี๋ยวก็เหรียญก็ออกบวมๆครับ เหรียญนี้ออกบวมครับ เห็นแล้ว เหรียญนี้จะออกบวมๆนะครับ ครับเหรียญออกบวมๆครับ ของแท้เขาจะติดนะครับสวย คมชัดนะครับผมนะครับเหรียญแบบนี้นะครับ ติดแบบคมชัดมากเลยครับ นี่ไม่ติดครับ เราก็สามารถมาเปรียบเทียบกันได้นะครับ ดูอันนี้ครับนี่ครับ ครับ ดูเบลอๆบวมๆครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญนี้ครับ ครับความคมชัดครับ ก็ต่างกันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามครับรับชมฟังนะครับผมสวัสดีครับ